สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ ห้านะครับ เดือนกุมเออวันที่หกนะครับ กุมภานะครับสองห้า ห้าหกนะครับรถใหม่เลยเนาะเพิ่งออกวันนี้ น้องจากมชนะครับ มาติดไมล์รถอยู่ที่สามสิบสามกิโลเนาะ เพิ่งออกวันนี้เลยเนาะอ่า เดี๋ยวจะมา test กันขโมยดูนะครับ ตามที่โจรขโมยกันเขาใช้เหล็กแหลมๆแทงเข้าไปบิดรูกุญแจเลยพังเนาะเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย เดี๋ยวผมจะมา test กันขโมยกัน ผมการขโมยผมจะกดล็อกสองครั้งครับ ตึกตึกถ้าใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละ ของผมจะไม่ร้องเนาะอ่า การขโมยทั่วไปฝนตกฟ้าร้องอะไรก็จะร้อง ของผมจะไม่ร้อง นี่ยังไม่ได้ประกอบเสร็จนะของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับ น้องลองเสียบลองสตาร์ทรถนะ สมมุติกุญแจผีนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เปิดปุ๊บ ลองสตาร์ทรถดูนะครับ ไม่ติด หมุนกลับก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อก จะหยุดต่อเมื่อปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือ ขโมยเรากันน้ำนะครับ ขี่รถตามผมได้เลย เดี๋ยวเรามาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกดสองครั้งนะครับ รถติดเลย ถ้าอยากดับเครื่องกดปุ่มปลดล็อกนะครับ ถ้าสมมุตินะครับ มีโจรนะครับ ใช้กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเรา แทงปุ๊บมันปิดแล้วมันสตาร์ทไปเนาะ เราลืมล็อกรถเนาะ ในกรณี เราเห็นพอดี เฮ้ย มันมาขโมยรถเรา ให้เรากดปุ่ม ล็อกนะครับ รถจะดับเองภายในสิบวินะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ รถจะดับนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ ติดไปกี่คันเนาะ วันนี้วันที่หก เดือนกุมภาสองห้าหกเนาะ รถ MSX นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ สามสิบสามกิโลเนาะ โอเคครับ ติดไปคันครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ รับประกันให้หนึ่งปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ ดอท คอม หรือว่า Facebook ผมนะครับ พิมพ์ search คำว่าร้านกันขโมยรถนะครับ ก็จะเจอเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ